ทุกอย่างเนี่ยเราทดลองมาแล้วมันทานกับของเราแล้วอร่อยที่สุด
ชุดเริ่มต้นค่ะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็คือพร้อมขายแล้วก็เรียนพร้อมเลยค่ะ เปิดร้านได้เลย พีคสุด หมื่นสามพัน ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
สวัสดีค่ะพี่นุชนะคะเจ้าของแบรนด์ GNN โดเนอร์เคบับค่ะอันนี้พี่นุชพามาชมนะคะซื้อแฟรนไชส์พี่นุชไปแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยต้องได้อันนี้จะไปคู่กันนำเข้าจากตุรกีของแท้เลยค่ะเตาที่ได้เนี่ยมันจะเป็นเตาแก๊สนะคะเวลาที่เราย่างเนี่ยเราต้องคอยหมุนตลอดแต่ไม่ต้องถึงขนาดแบบ automatic เหมือนไฟฟ้านะคะเราก็หมุนไปเรื่อยๆค่ะเขาก็จะสุกเป็นหน้าๆเราจะรอให้มันสุกให้ครบทุกด้านก่อนแล้วเราค่อยแล่ทีเดียวนะคะอันนี้คือขาดไม่ได้เลยแผ่นแป้งเคบับภาษาตุรกีเขาเรียกแป้งลาวาสนะคะเราผลิตตั้งแต่ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วจนถึง สิบหก นิ้วนะคะแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเราจะแนะนำขนาดให้ในการตั้งราคาขายนะคะจะจะไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นราคาเดียวกับสาขาแม่อันนี้เชฟก็เอาเนื้อขึ้นแล้วนะคะเนื้อสูตรของเราจะใช้เนื้อบดผสมเนื้อสไลด์ value ของการทำกำไรอ่ะจะเป็นเนื้อที่ทำกำไรได้ดีกว่าถ้าสุดเลยเนี่ยสามารถเสียบได้ถึงห้าสิบกิโลสามารถขายได้จนถึงเจ็ดร้อยชิ้นนะคะถ้าในไซส์หกสิบบาทนะคะ เป็นผักกาดหอมนะคะจะใช้ผักกาดหอมจีนได้เลยเพราะมันต้นใหญ่แล้วก็จะสดกรอบหวานนะคะหอมใหญ่หั่นซอยเล็กๆนะคะเราจะมีเครื่องเทศผสมคลุกหอมใหญ่ให้เพื่อไปดับความฉุนความเผ็ดของมันแล้วก็จะมีมะเขือเทศท้อนะคะมันฝรั่งทุกอย่างเนี่ยเราทดลองมาแล้วมันทานกับของเราแล้วอร่อยที่สุดอันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งมันก็คือแป้งเคบับแล้วเราเอาไปตัดทอดเอาไว้โรยหน้าอีกทีหนึ่งก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะซอสพริกอันนี้เราก็จะแนะนำว่าซื้อของยี่ห้ออะไร garlic มายองเนสซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะเป็นการผสมผสานระหว่างโยเกิร์ตกับมายองเนส garlic มายองเนสของตุรกีเนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มีน้ำตาลไม่หวานนะคะแล้วก็ซอสเผ็ดเด็ดดวงเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกันสำหรับลูกค้าที่ทานเผ็ด อันนี้ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะเป็นไซส์ M นะคะก่อนที่จะห่อให้ลูกค้านะคะเราจะอุ่นร้อนก่อน จากนั้นเราก็จะใส่ผัก นี้เราก็จะลงซอสซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสพริก อันนี้เราก็เพิ่มความหอมนิดนึงออริกาโน่นะคะค่ะจานลูกค้าชอบพริกป่นเราก็โรยให้ได้ท็อปปิ้งค่ะ ห่อคล้ายๆโรตีนะคะ เวลาจะทานนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วนะคะ จะสี่ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนขายอยู่ตลาดเดียวกับพี่เขาค่ะ แต่เราขายอย่างอื่นนะคะแล้วพี่เขาขายดี ขายดีมาก แล้วเรามองเขาขายแล้วก็ไปช่วยเขาขายแล้วเราเลยตัดสินใจว่าถ้าเรามาขายน่าจะดี ชุดเริ่มต้นค่ะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็จะมีเตา มีอุปกรณ์ค่ะ มีมีด มีป้ายให้ แล้วก็ชามสลัดค่ะ แล้วก็ซอส ก็คือพร้อมขาย แล้วก็เรียนพร้อมเลยค่ะ เปิดร้านได้เลย พีคสุด หมื่นสามพัน ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จะมีที่เป็นซอสหมักอะค่ะ ลูกค้าก็จะมาพูดให้ฟังว่าจะไม่เบื่อที่อื่น แล้วก็จะมี garlic sauce ซอสสีขาว จะเป็นของแฟรนไชส์หมดเลย แล้วก็จะซื้อจากแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราทำเนี่ยเราต้องเป๊ะทุกอย่างในการปิ้งแป้ง ในการใช้วัตถุดิบผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเป็นคนเป็นเลือกซื้อเอง แล้วก็แป้งคือดีมาก นุ่ม ปิ้งแบบไฟแรงๆ ให้มันหอมๆ ก็คือจะดีดีมาก ถ้าไปกินที่อื่นบางทีมันจะมีแบบเหนียวๆอะค่ะ ก็เปลี่ยนค่ะก็คือเราก็เก็บเงินมีรถคันหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็มีบ้านค่ะ อยู่ที่ตัวเราความขยันและซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วย ที่เราจะทำให้มันไม่เพี้ยนสูตรให้เหมือนเป๊ะที่เขาสอนมาตั้งแต่แรก ตลาดอินดี้ดาวคะนองค่ะล็อกจะอยู่หัวมุมนะคะโซนอาหารด้านหลังเลยค่ะห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ ลองตัดสินใจดูนะคะ ค่าแฟรนไชส์ไม่ได้สูงค่ะกำไรจะบอกเลยว่าไม่นานได้กำไรคืนแน่นอน ได้ต้นทุนคืนครบแน่นอนค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากชี้ช่องรวยนะคะ
ที่เดียวจบพบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกทุกๆคนมาทางนี้มีโอกาส